สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็ มาแจ้งข่าวแจ้งข่าวเกี่ยวกับราคามันในช่วงนี้นะครับผม หลายหม่องนะครับหลายๆหม่องหลายๆโซนนะครับปรับขึ้นต่อเนื่องนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็คือราคามันเดินหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับช่วงนี้พี่น้องก็กำลังพากันเริ่มถอนมันแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับแปลงนี้ก็เป็น มันเจ็ดสองนะครับผมเป็นมันเจ็ดสองนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับก็พอไปได้นะครับผมพอไปได้ แต่ว่านะครับราคามันช่วงนี้นะครับผมก็ปรับขึ้นต่อเนื่อง หลายๆโซนนะครับแถวอุดรคือเก่านะครับอุดรนี่ยังครองอันดับหนึ่งอยู่นะครับร้านย่อยเดี๋ยวนี้ซื้ออยู่นะครับ ในยินข่าวพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เขามาบอกนะว่าสองบาทสี่สิบห้านะครับผมเป็นร้านเล็กร้านที่เป็นมันร่วมนะครับที่เพิ่นซื้อกันนะครับผม แต่ว่าหลายๆโซนก็คอยปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผม อยู่บาทเก้าสิบ บืนขึ้นสองบาทนะครับผมหรือว่าสองบาทยี่สิบนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่ว่ามีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าแถว จำบ่ได้เนาะนะครับแต่ว่าก็อยู่ประมาณบาทห้าสิบเพิ่นว่า บาทห้าสิบนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับเพิ่นก็สิปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับโรงแป้งนะครับที่เพิ่นตั้งราคานะครับแถวอุดร โรงแป้งเพิ่นตั้งราคาไว้เชื่อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซื้อสามบาทกว่าแล้วนะครับผมสามบาทอ่า สามสิบสามบาทสี่สิบแล้วนะครับผมเชื่อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็ต้องปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมถ้าโซนใดที่ยังน้อยอยู่แสดงว่าโรงแป้งเพิ่นยังบ่ทันได้ปรับขึ้นนะครับผม คิดว่านะครับ ปีใหม่น่าจะสูงขึ้นกว่านี้นะครับหลายๆโซนน่าจะปรับขึ้นขยับมายืนอยู่สองบาทแน่นอนนะครับยืนอยู่สองบาทแน่นอนนะครับบ่ต่ำกว่าสองบาทในช่วง บ่ต่ำกว่าสองบาทนะครับร้านเล็กร้านย่อยนะครับในช่วงปีใหม่เฮานี่ละนะครับผม แต่ว่าในช่วงนี้นะครับก็มีผู้เรียกร้องอยากให้เปิดด่านเพิ่นว่านะอยากให้เปิดด่านเพราะว่ามันเนี่ยบ่เพียงพอสำหรับการส่งออกเพิ่นว่า ตัวนี้แหละครับตัวปัญหาเนาะพี่น้องเนาะนะครับบอกกันตรงๆถ้าสมมุติว่าเพิ่นเปิดด่านปุ๊บนะครับราคามันไทยของเฮาเนี่ยกำลังเดินหน้าเนี่ยหยุดชะงักแล้วก็ถอยลงทันทีนะครับเสียบ่พี่น้องเห็นบ่คือปีที่แล้วนี่นะคือผลประโยชน์ของนักการเมืองบางกลุ่มนะครับผมเพราะว่าหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่บ่บ่ได้ดอกเพราะว่าบ่มีเงินมีทองคือเพิ่นนะครับเพราะว่าเฮาใส่แรงงานนะครับปลูกมันซัวขี้ได้นี่นะครับสิไปเรียกร้องให้เพิ่นว่าประกันราคาให้แน่เฮ็ดให้ราคามันขึ้นแน่ จ้างนะครับอย่าไปหวังนะครับเพราะว่าเห็นแล้วนะครับ ไปประท้วงปานใดก็บ่ขึ้นนะครับเพราะว่าหยัง เพราะว่าผลประโยชน์ของเพิ่นนะครับ ถ้าเปิดด่านปุ๊บเดี๋ยวนี้นี่คือบอกง่ายๆนี่ถ้าเปิดด่านปุ๊บเนี่ย ราคาข้าวของการเกษตรของเฮานี่ตกหวบเลยเห็นบ่ตอนนี้ราคาข้าวกำลังพุ่งนะฮะ อ่ะ ข้าวเดี๋ยวนี้กำลังพุ่งเห็นบ่พี่น้องอ่ะแสนละพันห้าแสนละพันหกแล้วนะครับเอ่อร้านย่อยที่เพิ่นรับซื้อไว้ให้ก็อ่าแสนละพันหก นะครับตอนนี้ อ่าหลายๆหม่องก็เริ่มเริ่มปรับขยับขึ้นบ่แม่นว่าขึ้นแต่ราคามันเด้พี่น้อง นี่แหละครับ อ่าแต่ว่าผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดนะครับผมก็แสดงเข้ามาเลยนะครับเปิดกว้างในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจะเปิดด่านนี่แหละพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นตาเปิดบ่เป็นตาให้เปิดบ่พี่น้องนะครับเปิดแล้วมีผลประโยชน์อีหยังเออถ้าผลประโยชน์เข้าบ้านเมืองเฮานะครับอ่า เฮาก็ต้องทำใจแต่ว่าถ้าเข้ากระเป๋าคนแค่บางกลุ่มนะครับ จังไดก็บ่ยอมหัวเด็ดตีนขาดจังไดก็บ่ยอมครับอ่ะปิดมันไว้หั่นละด่านน่ะมันสิเป็นจังไดเออขนาดแบ่งที่แบ่งทางมันก็ยังขยับเอาขนาดเขาอพยพหนีลี้ภัยมามาขออยู่แบ่งให้อยู่ อ่าตอนนี้สงบเรียบร้อยแล้วอยากให้ผลักดันออกมันก็ยังบ่อยากเมียนะครับเป็นจังไดครับพี่น้องอ่าให้คิดเบิ่งเอา นะขนาด อ่ามาอยู่แล้วนี่อ่าสามสิบสี่สิบปีอพยพเข้ามาอ่า ลบกันฆ่ากันมาขออยู่มาขอลี้ภัยอยู่เห็นบ่ก็ว่าเป็นที่เจ้าของมันขี้โกงส่ำใดล่ะครับพี่น้อง บ่ต้องไปยอมมันบ่ต้องไปสนใจนะครับผม อ่าบ่ต้องไปยอมบ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปเปิดเลยนะครับผมบ่ต้องไปเอาเขามาเอามาทับมันไทยเฮาเนี่ยถ้าเปิดด่านปุ๊บเนี่ย เอาเขามาซื้อในราคาถูกๆนะครับแล้วก็มาเฮ็ดให้ดึงให้ราคามันของเฮาเนี่ยต่ำลงไปอีก แค่คำว่าบ่เพียงพอในการส่งออกแค่คำว่าบ่ได้ครองอันดับหนึ่งของโลก บ่จำเป็นเลยนะครับพี่น้องถ้าได้ครองอันดับหนึ่งของโลกมีเงินมาซอยเหลือเฮานี่เออเพิ่นเป็นแชมป์นี่มีเงินพันล้านนี่มาซอยเหลือนี่แม่นนะครับเป็นเงินรางวัลนี่อืมจังสิสนับสนุนพอได้เงินเอาเขามาพัฒนาประเทศแต่ว่าได้แค่ครองอันดับหนึ่งของโลกและก็ราคามันพี่น้องเกษตรกรในประเทศเจ้าของเนี่ยตกต่ำเนี่ยมันเป็นตา สนับสนุนบ่พี่น้องนั่นล่ะครับผมตอนนี้นะครับราคามันเฮากำลังปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นยังบ่ทันได้ถึงว่า ถึงขั้นดีเด้นี่แต่ว่ากาดีตรงที่ว่ามันเริ่มปรับขยับขึ้นแล้วนะครับเดินหน้าขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นบ่พี่น้องเริ่มเดินหน้าขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่า เปิดด่านปุ๊บราคามันชะงักแน่นอนแล้วก็ถอยลง อัตโนมัติเลย นะครับผม หวังว่านะครับ ทางประชาชนนี่สิมีแรงผลักดันเฮ็ดให้ด่านนี่ปิดไว้ซะก่อนปิดให้มิดครับนะ ถ้ามันบ่สงบเรียบร้อยอย่ามาเปิดนะอย่ามาเปิด ราคามันของเฮาเนี่ยกำลังดีนะครับกำลังปรับโตขึ้นมันก็บ่ได้ถือว่าดีหยังโพดโพครับบางหม่องก็ยังบ่ทันได้เกินสองบาทซ้ำ พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะบ่ทันเกินสองบาทบางหม่องก็เกินนะครับบางหม่องก็ดีนะครับเพิ่นปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าเกินสองบาท แต่ว่าบางหม่องก็แค่บาทกว่าๆบาทสี่สิบห้าสิบอยู่เพิ่นว่านั่นเห็นบ่ ก็ต้องให้มันกระเตี้ยงขึ้นมาซะก่อนนะครับอย่างน้อยๆไปยืนอ่าร้านย่อยนี่ซื้ออยู่สองบาทห้าสิบพี่น้องเพิ่นก็ดีใจแล้วนะ ถ้าได้ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบเนี่ยมันบ่ได้ดีเด้นะครับยังขาดทุนอยู่ถ้าสองบาทห้าสิบก็ยังพอเหลือกำไรแน่เออถ้าได้สามบาทก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องอ่ายกมือถ่วมหัว ปีนี้ก็มาลุ้นกันนะครับแต่ว่าถ้าเฮาไปขายโรงแป้งวัดเปอร์เซ็นต์แป้งได้มันก็ได้อยู่สามบาทได้เป็นบางหม่องคือกันนะครับ ได้เป็นบางหม่องคือกันแต่ว่าโซนไหนนะครับอ่า ที่ยังบ่ทันได้ปรับขึ้นเนี่ย ก็ รอไปอีกจักน้อยนะครับคิดว่าราคาก็สิปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับยางบ่ได้อ่ายางบ่ถึงหมู่ก็จักสองบาทห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันล้านย่อยนะครับอ่าถ้าแม่นนะครับอ่าถ้าแม่นโรงแป้งเพิ่นปรับขึ้นร้านเจ้าของอ่า บ่มีคู่แข่งก็ปรับขึ้นให้พี่ให้น้องเพิ่นนำแน่นะครับกลุ่มไร่มันกลุ่มสวนมันเฮานี่ซัวสิอ่าเฮ็ดได้นะครับก็ลำบากลำบนอยู่เด้พี่น้องนะครับผมอ่าก็ลำบากลำบนอยู่ซัวสิได้ขึ้นมาเป็นสองบาทก็ได้นะครับผมอ่าซัวสิได้ราคาดีนะครับปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนกันยับเยินเลยบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดนะครับอ่าในตอนนี้ก็เริ่มนะฮะเริ่ม อ่า เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ เริ่มกี่ไส้หนี้ธกสก็เริ่มถอนละมันนะครับอันนี้ก็ อยู่ บาทเก้าหานะครับผม อ่านี่อยู่บาทเก้าหาแต่ว่าก็ต้องจำเป็นต้องถอนออกนะครับผมอ่ายังไม่ทันได้ถึงสองบาทแต่ว่าถ้ามันไปขอเพิ่นนะครับตามร้าน อ่าก็น่าจะเพิ่นน่าจะขึ้นให้เป็นสองบาทนะครับผมเอ้าจังได้กะ จังว่ากันนะครับเพราะว่าก็ยังไข่กว่าบ่มีรายได้นะครับผมในช่วงนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันนะครับราคามันก็กำลังดีนะครับอันนี้ก็มาย้อนออกนะครับย้อนออกประมาณไร่กว่าๆเก็บสองไร่นะครับสิถอนออกไปเพราะได้มีทุนมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครับพี่น้องอ่ะจังไดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับอ่ะมาลุ้นกันนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งนะครับเปอร์เซ็นต์แป้งอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็สามบาทแล้วเป็นบางหม่องเนาะนะครับอ่ะจังไดก็ อ่ะมาลุ้นกันว่าปีใหม่นี่นะครับราคามันที่ ทะลุเกินสองบาทห้าสิบบอล้านย่อยทั่วไปหรือว่านะครับโรงแป้งอาจจะถึงสี่บาทบอนะครับเป็นไปได้ครับปีนี้เป็นไปได้เพราะว่ากะเบิ่งกระแสแล้วราคามันกันยัง เดินหน้าเรื่อยๆนะครับจังมาลุ้นกันครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันและกันคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ